สวัสดีค่ะ พบกับเว็บไซต์สมัครงานคุณภาพ nationejobs dot com ที่เป็นทุกคำตอบของการหางานและการหาคนกันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีงานอะไรมาอัปเดตกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ได้รับการสนับสนุนทุนในการก่อตั้งจากบริษัท ซี พี ออลล์ จำกัดมหาชน และได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการให้เปิดดำเนินการเรียนการสอนระดับอุดมศึกษาทั้งปริญญาตรีและปริญญาโท โดยเน้นหลักสูตรการเรียนทฤษฎีควบคู่กับการเรียนปฏิบัติ เปิดรับสมัครบุคลากรในสายวิชาการ ตำแหน่ง อาจารย์ประจำวิชาสังคมศาสตร์ อาจารย์ประจำวิชาบัญชี และอาจารย์ประจำหลักสูตร เอช อาร์
ทิ้งท้ายกันด้วยคอลัมน์น่าอ่านเช่นเคยนะคะ การยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับบ้านใหม่หลังแรก ตามนโยบายของรัฐบาล ในการสนับสนุนให้ประชาชนที่ไม่เคยมีที่อยู่อาศัย เป็นกรรมสิทธิ์ของตนเอง ได้มีโอกาสซื้ออสังหาริมทรัพย์ ประเภทอาคารพร้อมที่ดิน หรือห้องชุดในอาคารชุด ซึ่งมีมูลค่าไม่เกิน ห้า ล้านบาท เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยนั้นผู้ที่มีเงินได้ที่จะได้รับสิทธินี้จะต้องปฏิบัติอย่างไร และใช้หลักเกณฑ์ใดมาประกอบการพิจารณารับสิทธิ์กันบ้าง ติดตามอ่านเพิ่มเติมได้ในคอลัมน์ Legal Advice เว็บไซต์ nationejobs dot com ค่ะ